สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับสมถุ๋ยกับช่อง somtuii นะคะ วันนี้เนี่ยอาจจะเห็นอีกแล้วว่าเฮ้ยน้ำหอมอีกแล้วเหรอใช่แล้วค่ะ หลังจากที่เราได้ทำคลิปรีวิวน้ำหอมของผู้หญิงไปแล้วขอบคุณมากๆที่หลายคนนะคะเข้ามาดูจนเป็นหลายๆหมื่นวิวเลยถุยไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะมีคนดูเยอะขนาดนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็เริ่มอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมก็บอกว่าพี่ถุยช่วยรีวิวน้ำหอมผู้ชายให้ผมหน่อย เราก็เพิ่งรู้ว่าผู้ชายเอ่ยก็สนใจน้ำหอมทีนี้ด้วยความเป็นสาวบริสุทธิ์ตุ๊ดอยู่บนเทือกเขาเราก็ไม่เคยมีน้ำหอมลายผู้ชายเลยอย่างนี้ออกมาผัวก็ไม่มีสามีก็เช่นกันเราเลยรู้สึกว่า เราจะทำยังไงดีทีนี้เราก็ใช้ common sense จากการที่เราเคยไปเจอหนุ่มๆมาอยู่บ้าง ก็เอาตัวไปสไลด์ซอกคอดมเต่าเขาบ้างอีกก็อะไรหอมเราก็ถามมาอะไรดีเราก็ถามไปอะไรแบบนี้ก็ได้ลายน้ำหอมมาส่วนหนึ่งก่อนที่จะพูดถึงนะคะเราจะมีน้ำหอมเทพของผู้ชายอยู่2ตัวคือตัวแรกนะคะคือเนี่ยตัวแรกคือนี่ตัวเขาเรียกอะไรนะ Chanel Bleu de สักอย่างหนึ่งอะตัวนี้เนี่ยดังมากคุณผู้ชมขาหลายคนใช้หนุ่มไฮโซใช้เยอะมากกลิ่นดีมากผู้หญิงได้กลิ่นต้องรู้สึกว่าโอ้พระเจ้าฉันอยากจะเอามือไปขูดหน้าอกอะไรแบบนี้ตัวนี้จะหอมมากส่วนตัวที่2ก็เป็นตัวดังตีเข้ามาคู่กันก็คือในส่วนของ Dior Sauvage นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยหนุ่มๆนายแบบหลายคนใช้เยอะมากๆคุณผู้ชมค่ะใช้เยอะจนแบบลองไปดมดูผู้ชาย10ใน5จะใช้ตัวนี้และที่สำคัญที่สุดกลิ่นเย้ายวนมากสาวๆหลายคนหลงและแน่นอนค่ะวันนี้2ขวดนั้นเราไม่มีค่ะเพราะว่าเขาดังแล้ว เราได้ทำการเป็นตุ๊ดมุดไปสืบเสาะ จนได้น้ำหอมขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าน้ำหอมที่ดีอ่ะซ้ำเขามากมันไม่น่าเก๋เราคิดอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเราคนแต่ละคนสำหรับสมถุยถุยคิดว่าเราต้องมีกลิ่นประจำตัวใช่ไหมแล้วด้วยความที่ตอนนี้เขาฮิตมากอ่ะไอ้ทั้งสวาสทั้งเบลอเดอร์เราลองฉีกออกมาหาตัวอื่นที่หอมอ้อไม่เพียงแค่นั้นนะสองตัวนั้นน้องราคาไม่เบาเลยจ้ะน้องราคาสูงมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็เลยคิดว่าเราลองหาน้ำหอมที่หอม แล้วก็ราคาไม่แรงเท่าแล้วใช้ได้ทุกโอกาสอีกอันนึงก็คือ2ตัวนั้นสังเกตมาจะเป็นหนุ่มล่าแต้มอ่ะ ผู้ชายที่ใช้2ขวดนี้ส่วนใหญ่จะเป็น หนุ่มเที่ยวกลางคืนอะไรเอ่ยอ่ะเรารู้สึกว่าใช้ตอนเช้าทำงานเอ่ย everyday look เราว่า มันยังไงอ่ะมันไม่ค่อยเหมาะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะเราคิดว่ามันแรงไม่ใช่แรงแบบฉุนเหม็นนะมันไม่เหมาะกับวันสบายสบายแล้วมันก็ไม่เหมาะกับการประจำวันของผู้ชายหนุ่มๆเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองหาน้ำหอมตัวอื่นมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งตัดสินใจจะเห็นว่าขวดใหม่มากคุณผู้ชมค่ะหน้าสมถุยเพราะเราซื้อใหม่ทุกขวดน้ำตาจะไหลสปอนเซอร์ไม่มีเราใช้ช่วงของเข้าพรรษาช่วงนี้นะครับ pre-order รองเท้ามือสองได้เยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเอาเงินตรงนี้แหละเอามาซื้อรองเท้าใครหายช่วงเวียนเทียนอย่าแปลกใจฉันเอาไปอีกนะคะโอเค ไม่รอช้าพูดมาเยอะมากๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวแรกกันดีกว่า ตัวแรกที่ถุยนะคะ จะให้ทุกคนได้ชมกันก็คือแทนตัวนี้ค่ะ Bulgari Aqua S S <laughs>
Okay.
ทำไมต้องเป็นตัวนี้ตัวแรกคุณค่ะจะเล่าให้ฟังเราเคยไปเที่ยวผู้ชายอ่ะที่เป็นโฮสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาอ้อนกันว่าพี่ครับตัวพี่หอมจังเลยผมอยากได้น้ำหอมบ้างแล้วก็แบบเฮ้ยจะดีเหรอเอาน้ำหอมเสียงเหมือนรองเท้าเบอร์สองมากตัวเล็กคือเราก็ถามว่าอยากได้น้ำหอมใช่ไหมได้น้ำหอมอะไรทีนี้ปุ๊บน้องเขาก็บอกว่าพี่ซื้อให้ผมได้เลย เราก็เลยเดินดมสักพักหนึ่งที่ airport ตอนที่เราไปต่างประเทศใช่ไหม เราดมตัวนี้ปุ๊บเฮ้ยมันสะอาด มันดูแบบ ไม่สปอร์ตจ๋าไม่ฉุนติด top note รู้สึกว่าคนคนนี้สะอาดค่ะเป็นสะอาดสบายสบาย fresh fresh ไม่เย็นจ๋าไม่กระโดดค่ะแต่ในตัวคือเย็นและอบอุ่นด้วยถุยงงเหมือนกันว่ากูอธิบายอะไรอยู่ตัวเนี้ยเป็นน้ำหอมที่เชื่อว่าถ้าใครหลายๆคนเนี่ยได้กลิ่นไปจะรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นหอมจังเขาน่าจะอาบน้ำวันละ7 รอบ <laughs> มันเป็นความรู้สึกแบบนี้จริงเธอตัวนี้นะหนุ่มๆฟังเจ้นะถ้าหนูฉีดตัวนี้ไปหนูจะได้รู้สึกความสะอาดต่อให้หนูไม่อาบน้ำมา3 วันก็ช่าง นี่คือความดีตัวนี้ตัวนี้หนุ่มๆที่ใช้ได้สำหรับสมถุยแนะนำคือม.ปลายก็เริ่มใช้ได้แล้วนะม.ปลายมหาวิทยาลัยทำงานได้หมดเลยค่ะให้สูงสุดไม่เกินสัก40ใช้ตัวนี้ได้เป๊ะทุกโอกาสเลยนะจะเป็นเช้าเที่ยงสายบ่ายดึกมืดมาก midday and midnight ตัวนี้แนะนำจริงๆลองไปฉีดเล่นๆก่อนแล้วจะชอบเหมือนพี่ถุยเพราะว่ากลิ่นนี้พี่ถุยเชื่อว่าสาวๆชอบแน่เพราะพี่ถุยเคยเป็นวุฒิผู้ชายที่ฉีดตัวนี้นานกว่า10 นาทีแสดงว่ากลิ่นมันดีแน่นอนนะคะการันตีเรื่องกลิ่นดีแล้วก็ น่าสนใจแล้วราคาก็ไม่สูงด้วยกับ Bulgari Aqua ลองดูนะคะนี่ ขวดต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะขวดนี้ที่ถุยจะยกมาก็คือชันแชน Jimmy Choo Man ขวดนี้ค่ะคุณผู้ชม ขวด บอยบอยสีดำดำบ่งบอกถึงความคลาสสิก ขวดนี้เนี่ยถุยจะอมยิ้มไม่มีเหตุผลเลยนะ เพราะว่าถุยมีความรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้นะ ถ้าถุยมีแฟนถุยจะให้แฟนฉีดกลิ่นนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่า มันเป็นความเบาสบายแต่ดูกระล่อน ดูน่าค้นหาแต่ไม่ตึ๊บอ่ะคือถุยเป็นคนไม่ชอบน้ำหอมผู้ชายเพราะมันกลิ่นตึ๊บจมูกตึ๊บหน้าผากงงปะไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่กลิ่นนี้เนี่ยพอเราดมไปได้ นางได้นางหอมอ่ะนางมีความรู้สึกทะเลนกระล่อนแบดน่ารักอยู่ในขวดเดียว ไม่มีความหวานหลงเหลือแต่ดูเป็นผู้ชายเลย เป็นผู้ชายที่รู้สึกสบายสำอางถุยแนะนำมากสำหรับใครที่ฉีดกลิ่นนี้จะไปเข้าหาผู้หญิงนะ หรือจะใช้กลิ่นนี้ในการเข้าไปหาแฟนครั้งแรก พี่ถุยแนะนำจริงๆสำหรับจิมมี่ชูแมนขวดนี้อ่ะเพราะว่าพี่ถุยได้กลิ่นครั้งแรกพี่ถุยรู้สึกว่าอยากมีผัว <laughs> แล้วซื้อน้ำหอมขวดนี้ให้เธอจิมมี่ชูขวดนี้ดีจริงๆ แล้วเราไปถาม BE เขาบอกว่า ขวดนี้ขายดีมากด้วยเด้อขวดนี้ขายดีจริงๆ แล้วก็แบบเราก็ไม่เชื่อตอนแรกเราเป็นคนไม่เชื่อเพราะว่าเราเป็นคนไม่เก่งน้ำหอมผู้ชายใช่ไหมฉีดดมไม่ใช่วันเดียวนะ 4-5 วันก็ไป 4-5 วันก็ไป ตัดสินใจซื้อมารีวิววันนี้เพราะว่าดีจริงๆ แล้วก็ถ้ามีสามีนี่คือสามีต้องฉีด everyday แน่นอนค่ะ ดีมากลองดูนะคะจิมมี่ชูได้ทุกช่วงวัยเลยนะ เด็กก็ใช้ได้แต่สมมติว่าน้องๆผู้ชายที่อยู่ม.ปลายแต่ใช้พี่ถุยคิดว่าจะต้องดูสะอาดจริงๆอ่ะแต่งตัวเนี้ยบๆเซ็ตผมเป๊ะๆหรือว่าแต่งตัวเก่งๆ ใช้ตัวนี้จะน่าค้นหาเข้าไปอีกนะคะ ลองดูกับจิมมี่ชูนะคะ และขวดต่อไปค่ะคุณผู้ชมขา ขอนำเสนอมากๆอีกขวดนึงแทนแทน ขวดก็เก๋แล้วเห็นปะแค่ขวดนางก็น่ารักแล้วคือ Versace Dylan Blue นะคะ ขวดนี้นะ ถุยขอแนะนำ น้องเก้งกวางผู้ชายก่อนหรือสายแบบหวานๆหน่อยคำว่าหวานไม่ใช่ตุ๊ดเหมือนถุยนะ คือเป็นเกย์ที่ดูแมนบอยหรือผู้ชายที่รู้สึกว่าเป็นคนชอบแต่งตัว หลายคนเคยบอกว่าน้ำหอมนี้เป็นน้ำหอมเกย์แต่ถุยว่ามันไม่จริงอ่ะถุยว่าผู้ชายฉีดแล้วดูเซ็กซี่อ่ะ ถุยกล้าพูดนะ ถ้าต้องเปรียบกับ2ขวดแรกที่เราพูดไปว่ากลางคืนเซ็กซี่แพ้ตัวนี้จ้ะ ถุยรู้สึกว่าถ้าผู้ชายถอดเสื้อแล้วฉีดตัวเนี้ยถุยวิ่งขบหัวนมผู้ชายที่ฉีดกลิ่นนี้ก่อน เพราะวอซาเช่ขวดนี้คุณกลิ่นเขาจะพุ่งมาเลย กลิ่นเขาฉีดแต่เขาเผื่อแผ่ชาวบ้านนะเขาไม่ได้จะอยู่แบบว่าใกล้ๆถึงจะได้กลิ่นเดินผ่านปุ๊บคุณต้องเหลียวหลังแบบนี้แล้วอะเพราะกลิ่นดีมากเธอ กลิ่นแบบเฮ้ย ทำไมแบบเซ็กซี่จังน่าค้นหาจังมันต้องมีอมยิ้มมุมปากอะจริงๆนะพูดไม่ถูกว่าต้องไปอธิบายกลิ่นแบบไหนอะเรารู้สึกว่าถ้าผู้ชายฉีดกลิ่นขวดนี้ค่ะจะทำให้เขารู้สึกว่าเซ็กซี่น่าค้นหา เราไม่ค่อยแนะนำสำหรับน้องๆม.ปลายสำหรับขวดนี้นะหนุ่มๆม.ปลายถ้ามหาลัยลองฉีดดูลองแอบฉีดก็ได้ลองไปที่เซฟราแล้วก็ Eve and Boy แล้วแอบฉีดเล่นแล้วลองให้เพื่อนผู้หญิงดมดูเราเชื่อว่าเพื่อนผู้หญิงจะบอกว่าเฮ้ยมึงมันเก๋จะเป็นน้ำหอมผู้ชายที่เขาจะบอกว่ามันเก๋อะเฮ้ยนางเก๋หอมจริงๆลองไปดูไม่ได้พอบอกว่าน้ำหอมเก๋หลายคนจะไม่กล้าใช้ไม่จริงค่ะ ไม่ได้เกย์ตุ๊ดสาวหวานเลี่ยนไม่ใช่ไม่มีความเลี่ยนไม่มีความหวานมีแต่ความเซ็กซี่เท่ๆดูเป็น ถ้าเราคิดออกเหมือนจะเหมือนผู้ชายหนุ่มถอดเสื้อแล้วหุ่นดีมีซิกแพคใช้ตัวนี้แล้วจะแบบ โอ๊ยมันดีลองดูนะคะฉีดดูลองฉีดดูลองฉีดแล้วอย่าเพิ่งซื้อเดินเล่นกลิ่นน้องติดดีมากด้วยนะและที่สำคัญน้องฟุ้งอ่ะน้ำหอมหลายตัวจะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันบางตัวก็เก็บมันใกล้ตัวบางตัวฟุ้งนี่คือฟุ้งคุณฉีดปืดปืดปืดไปเดินผ่านใครก็ต้องถามแน่นอนเพราะกลิ่นน้องตามตัวตามคนอื่นตามไปเลยแล้วดีมากขวดก็สวยอ่ะให้ดูกันใกล้ๆดูหรูหราสมฐานะมากแล้วก็ราคาไม่ได้สูงเลยมีเซลล์ด้วยวอซาเช่เซลล์บ่อยมากฉะนั้นแล้วขวดนี้นะคะหนุ่มๆที่เที่ยวกลางคืนหนุ่มๆที่รู้สึกว่าตัวเองหุ่นดีหนุ่มๆที่รู้สึกว่าเพิ่มความเซ็กซี่ให้ตัวเอง ลองได้ อย่าเพิ่งซื้อก็ได้ถ้าไม่เชื่อลองไปฉีดเองเราเชื่อว่าขวดนี้นะ สุโคยมากแนะนำจริงๆนะนี่เรายืนดมตัวนี้มาบ่อยที่สุดของน้ำหอมผู้ชายตั้งแต่เราอยู่มาเรายังคิดเลยว่าถ้าเราเป็นตุ๊ดที่แมนหน่อย <laughs> หรือว่าแบบอารมณ์เก้งเอยอะไรเงี้ยเราจะใช้ตัวนี้ เรารู้สึกว่ามันเป็นลายผู้ชายที่รู้สึกว่าโอเคอะไม่กระโดดไม่ต้องมาสปอร์ตจ๋าไม่ต้องมาฮึบมาแมนจ๋าอะไรเงี้ยดีขวดนี้ดีจริงๆคุณผู้ชมค่ะ เชื่อถุยค่ะ ต่อกันเลยดีกว่า แถมแทง มองบลังตัวนี้คุณผู้ชมค่ะ นี่คือตัวคลาสสิกเขาเขียนข้างขวดว่า Star Walker ด้วยนี่เธอเขาเป็นน้ำหอมที่ผลิตออกมาแล้วแบบ นี่ เป็นตัวที่ขายดีมาก ทำไมน่ะหรอเธอเคยเจอผู้ชายที่ตื่นมากลางบาหลีสักพักหนึ่งเซ็กซี่ปะงง นี่แหละนี่ก็เป็นอีกน้ำหอมขวดหนึ่งที่สามีฉันต้องได้ใช้ถุยจะบอกเลยว่าเฮ้ยมันสดชื่นมากเธอมันสดชื่น <laughs> มันไม่สดชื่นธรรมดาได้ออกมาสดชื่นจังเลยคือแบบเข้ามาอย่างไรพอฉีดไปปั๊บ top note คือแบบดีสะอาด fresh มีลมทะเลตีใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ยดีมากคือแบบมีอีกาวิววิววิวมีมะพร้าวหล่นมาอารมณ์นั้นสักพักหนึ่งแต่ถ้าเธอไปดมใกล้ๆฟัง เฮ้ยแม่ง ต้องมีแบบ กัดเล็มฝีปากหน่อยแหละเพราะมันน่าขบน่ากัดน่ากอดจริงๆค่ะผู้ชายลองไปฉีดที่หลังซอกหูนะถุยว่ากลิ่นเนี้ยแฟนอยากใกล้แน่นอนถุยการันตีค่ะ แฟนคุณต้องอยากใกล้ถ้าสมมติ อยากจะมีอะไรอะไรในดึกๆดื่นๆขวดนี้ก็ช่วยได้มันเป็นขวดที่ไม่ได้เซ็กซี่แบบยั่วๆมันเป็นเซ็กซี่แบบว่าเรามานอนกันเถอะค่ะแล้วปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยขวดนี้เป็นอย่างนั้นเลยงงมากน้องได้ทั้ง fresh น้องได้ทั้งความแบบความยั่วยวนเล้าโลมมันเป็นยั่วยวนของผู้ชายอ่ะผู้หญิงยั่วเซ็กซี่จะเป็นกลิ่นตีขึ้นจมูกใช่ไหมตัวนี้ปุ๊บพอเราสูดเข้าไปเนี่ยนางจะเป็นแบบอารมณ์แบบเฮ้ยมันหอมจังเลยอ่ะมันแบบ กัดปากอ่ะกัดริมฝีปากเฮ้ยจริงๆเหมือนพูดเวอร์ถุยก็งงเหมือนกันตอนที่ถุยเดิมถุยไม่เอาขวดนี้นะทีแรกไม่หยิบขวดนี้เลยค่ะเราเดินผ่านไปแล้วก็กลับมาตัดใจไม่ได้งงปะ เป็นน้ำหอมที่ทำให้เราตัดใจไม่ได้เลยต้องซื้อน้องมารีวิวให้คนดูว่าเนี่ยคือหนึ่งในลายน้ำหอมผู้ชายที่ฉันจะต้องบอกทุกคนว่าเฮ้ยแกมันหอม แกมันดีน้ำหอมผู้ชายขวดนี้ยังไงก็ไม่ฉุน เป็นน้ำหอมกลิ่นผู้ชายที่แบบไม่น่าจะมีคนเหม็นน่ะเพราะมันมีหลายอารมณ์ในขวดเดียว top note ก็ดี middle note ก็ดีคือ base note ดีหมดน้องดีหมดน้องทำหน้าที่ได้ทุกขั้นตอนจะอยู่ยาวๆจะอยู่อะไรถึงน้องจะเป็นในส่วนของลายที่แบบไม่ใช่ perfume มั้งเขาจะไม่ผิดจะเป็น toilet แต่น้องก็ติดดีมากค่ะคุณขาน้องติดดีแล้วน้องก็ทำหน้าที่ในชั่วโมงของตัวเองได้ดีลองดูนะหนุ่มๆช่วงนี้มหาลัยใช้ดีมากกล้าพูดว่าเหมาะกับน้องๆมหาลัยม.ปลายใช้ได้นะเพราะมันสะอาดจริงๆเพราะมันสะอาดมันดูสดชื่นและน่าค้นหาน้องๆผู้ชายคนไหนที่ดูเข้มๆเป็นนักกีฬาลองฉีดสิเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองด้วยนะหนุ่มๆมหาลัยใครจะเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองพี่ถุยว่าขวดนี้ดีมากเลยค่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยมองเราแน่นอนและอย่างหนึ่งนะเขาไม่ได้มองด้วยความที่เฮ้ยมึงฉีดน้ำหอมมาผิดมันจะคล้ายๆคลึงๆเป็นกลิ่นตัว เหมือนตัวเราไปเจออะไรมาบรรยากาศดีๆมาแล้วมันมาอยู่ในตัวเราแล้วเป็นน้ำหอมขวดนี้อ่ะพูดเหมือนเวอร์ลองไปฉีดเองอธิบายเป็นคำพูดเป็นส่วนผสมอะไรอย่างนั้นไม่ได้เลยอ่ะ เป็นน้ำหอมที่เรารู้สึกว่าแค่ฉีดเถอะ ฉีดเถอะหนึ่งในขวดหนึ่งขวดเนี้ยถุยให้แฟนใช้แน่นอนคิดไม่ออกบอกมองบลังตัวนี้ได้ค่ะพกติดบ้านไว้ราคาไม่สูงด้วยราคาไม่สูงเลยแล้วได้กลิ่นขนาดนี้ดีเชื่อเจ้ <laughs> เชื่อเจ้เลยนะดุมๆเชื่อถุยอะ ขวดเนี้ยไม่เสียดายตังค์แน่นอน อย่าเพิ่งซื้อก็ได้ <laughs> ไปดมก่อนหลายที่ก็ไม่ค่อยมีเพราะมันขายดีมากๆเราไม่รู้เหมือนกันว่าหนุ่มๆที่ใช้ขวดนี้เขาไปหลบอยู่ไหนแต่เราการันตีแล้วก็มั่นใจได้ว่าขวดเนี้ยดีจริงๆจำหน้าไว้จำหัวน้องไว้ขวดน้องของเนี้ยขายดีจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะต้องลองเองค่ะ ดี และขวดต่อไปคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้เราพูดน้ำหอมผู้ชายมาไม่มีความหวานอยู่เลยใช่ไหม มาที่นี่น้องคนนี้แทนแทนแทนขวดน่ารักมากเธอน้องโค้ชขวดนี้อ่ะ คือน้อง ก็จะมีความแบบ track ดูเท่ๆดูเก๋ๆขวดนี้นะ เกือบไม่ได้ซื้อแล้ว เพราะอะไรรู้ปะตอนฉีดปะโอ้ผู้ชาย เข้าใจมาด้วยความที่เราเป็นตุ๊ดอะโอ้ยผู้ชายไปเธอ ฉันไม่ชอบ น้ำหอมหลอกลวง เพราะอะไรรู้มะ ถุยยังถืออยู่ในมือด้วยความที่เขาฉีดให้เรา tester ใช่ไหมเราก็ยังถืออยู่แล้วก็เดินดูน้ำหอมขวดอื่นๆ แล้วด้วยความที่พัดอย่างเงี้ยเราร้อนอะไรก็ไม่รู้อยู่ก็พัดอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บ ตีเข้าจมูก เราก็เลยดมน้องใหม่ น้องหอมขึ้น ทิ้งน้องไว้ประมาณ 5-10 นาที น้องเป็นกลิ่นที่อมหวานแต่ไม่ใช่หวานผู้หญิงอ่ะ เหมือนผู้ชายสำอางที่น่ารักน่ารัก แต่งตัวเป็นเน็ตไอดอลเกาหลีพอคืดพนาสู <laughs> พอนึกภาพออกไหม <laughs> หลุดภาษาท้องถิ่นแล้วนะตัว พอนึกภาพออกไหมพอนึกภาพออกหรือเปล่า คือขวดเนี้ยจะเหมือนคนแต่งตัว จะเหมือนคนแต่งตัวค่ะ แล้วก็ น่ารักอ่ะ ไม่หวานจ๋าไม่เลี่ยน ไม่ใช่น้ำหอมที่แบบรู้สึกว่า เฮ้ยแกเป็นตุ๊ด ตัดคำว่าตุ๊ดทิ้งเลย คือหอมน่ารัก เป็นผู้ชายน่ารักกลิ่นตัวยังหอมอยู่ ดูสนุก ดูทะเลนแต่พี่ถุยแนะนำว่าถ้าจะฉีดขวดนี้นะคะ ควรฉีดก่อนแล้วค่อยออกบ้านสักประมาณ 10 นาที ไม่ใช่ว่าฉีดปุ๊บฟิวออกไปบ้านเลยหรือไปอะไรไม่ดี ขวดนี้ไปเรียนก็ดี ไปเที่ยวก็ได้ ไปงานกลางคืนก็ได้ เพราะว่าน้องทำหน้าที่ได้ครบทุกจุดเลย ถุยเชื่อว่าน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองน่ารักอะต้องมีแล้วนะ จริงๆเธอ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ชายที่ดูสวัสดีครับ พูดเพราะๆน่ารักน่ารัก ดูคุณหนูคุณชาย ดูสำอางหน่อย ลองสิโค้ดขวดนี้การันตีนะ เธอจะไม่ดูแต๋วไม่แป๋วแหวว เพราะเขาเป็นน้ำหอมลายผู้ชาย เขาจะขับความหนุ่มของเธอออกมา แต่จะมีความน่ารักของกลิ่นปลายๆที่จมูก ใครมาใกล้ตัวเธอได้กลิ่นปุ๊บ จะต้องรู้สึกดี มันเป็นน้ำหอมที่งงมากว่าน้องทำหน้าที่ได้ดีมากในลายของผู้ชาย ที่รู้สึกอ่อนหวานและอ่อนโยนอะ ไม่มีความตุ๊ดตุ้งติ้งเข้ามาสะดิ้งผ่านในขวดนี้เลยนะ น้องทำลายผู้ชายออกมาได้หวานได้ดีมาก เข้าใจคำว่าผู้ชายหวานปะ ไม่ใช่ตุ๊ดไม่ใช่เก้งอะแต่ผู้ชายพูดเพราะอะ งงมาก งงจริงๆ งงจริงๆ แล้วไม่ฟุ้งไม่กระจายไม่ทำให้รำคาญกลิ่นอะต้องเข้ามาใกล้ตัวหน่อยนะ ถึงจะได้กลิ่น แต่กลิ่นปุ๊บตอนดมใหม่ๆจำไว้นะ ถ้าใครจะไป tester ตัวนี้ดมปุ๊บไม่ชอบหรอก เพราะมันผู้ชายจ๋าไปแต่ใครเป็นแมนแมนจะชอบเลย แต่ฟังนะ ต้องระวังด้วย ลองทิ้งไว้สัก10 นาทีแล้วดมกลิ่นน้องใหม่จะชอบไหม แต่สำหรับถุยถุยคิดว่า ถ้าเป็นเด็กรุ่นมหาลัยม.ปลายชอบแน่นอนเฮ้ยมึงมันหอมว่ะเฮ้ยมึงมันกลิ่นดีว่ะหรือคนพนักงานออฟฟิศเพิ่งเรียนจบอย่างเงี้ยลองนะ ถ้าเอา <laughs> กลิ่นนี้เป็นกลิ่นประจำตัวถุยเชื่อว่ามีคนชมคุณแน่นอนเราการันตีกลิ่นนี้จริงๆนะลองดูนะคะโค้ชกลิ่นนี้จะมีแบบ perfume กับแบบ toilet เราเอา toilet มาเพราะเรารู้สึกว่าน้องไม่ฟุ้งไป perfume จะนุ่ม ถ้าขวด perfume จะเป็นสีเงินน่ะน้องจะเข้มกว่านี้แต่น้องจะนุ่มลึกกว่านี้แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าน้องทำหน้าที่ในส่วนของลายที่ว่าเฮ้ยม.ปลายใช้ได้มหาลัยใช้ได้ วัยทำงานใช้ได้เรารู้สึกว่าน้องทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีกว่าลองค่ะอยากให้ลองจริงๆหนุ่มๆที่แต่งตัวมาน่ารักน่ารักลองดูนะโค้ดขวดนี้ พี่เชื่อว่า ดี ลองค่ะมาถึงตัวต่อไปกันนะครับคุณผู้ชมค่ะ เราหยิบขวดนี้มาในลายนี้แล้ว Pink Hermes ไม่รู้รุ่นเพราะดึงขวดออกมาไม่ได้ แต่ให้จำไว้ว่าจุกน้องเป็นแบบนี้ เราเอามารีวิวคลิปนี้เพราะอะไร เรารู้สึกว่าถ้าใครมี ญาติผู้ใหญ่ผู้ชายเยอะๆในบ้านมีคุณพ่อคุณอาเป็นฝรั่งหรือต้องการไปร้านยาสูบซิก้าหรือไปร้านไวน์ เธอ น้องไปกับร้านนั้นได้ดีมากลองเอาไปกินเหล้ากับผู้ใหญ่ลองเอาไปกินสเต็กเนื้อกับไวน์แล้วมีฉีดน้ำหอมตัวนี้บรรยากาศร้านวันนั้นจะดีอ่ะ พอกินเหล้าแล้วมาดมตัวนี้ คุณเป็นผู้ชายคลาสสิก คุณเป็นผู้ชายที่รู้สึกว่า เฮ้ยแพงอ่ะรวยอ่ะตระกูลเธอมีเงินโตมาเป็นแสนล้านนะเข้าใจปะกลิ่นน้องจะเป็นอารมณ์เครื่องหนังควันบุหรี่ซิก้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเรารู้สึกว่าโตขึ้นมานะคะตัวนี้เนี่ยหนุ่มๆที่จะใช้ขอ25 ปีขึ้นไปที่รู้สึกว่าคุณสูบไปสูบซิก้าสูบอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันกลิ่นหอมแบบนั้นแล้วก็กินไวน์อ่ะในห้องอาหารหรูๆตัวนี้เหมาะจริงๆหรือใครจะไปเจอญาติผู้ใหญ่ที่แบบเป็นฝรั่งต่างชาติ เธอลองนะถุยว่าตัวนี้เขาต้องชอบแน่นอนเขาต้องทำให้คุณรู้ว่าคุณน่ะเตรียมตัวมาดีและคลาสสิกมากๆของ Hermès ตัวนี้เห็นไหมว่าเราใช้น้อยมากเพราะเราเป็นตุ๊ดไง ที่ใช้ไปเพราะว่าผู้ชายแอบมาฉีดผู้ชายที่มาบ้านถุยรู้สึกชอบตัวนี้เพราะรู้สึกว่าเขาดูโตเขามีคลาสเขาดูไฮโซเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยน้องทำหน้าที่ของน้ำหอมผู้ชายตัวนี้ได้ดีมากสีอื่นไม่หอมเท่าตัวนี้นะสีอื่นจะฉุนกระโดด เราไม่รู้เลยอ่ะเรารู้สึกว่ากลิ่นที่พอดีคือตัวนี้เหมาะกับการไปสูบ ซิก้ามวนใหญ่ๆ ดื่มไวน์กินสเต็กอยู่ในร้านที่มีเป็นความวินเทจ luxury อะไรอย่างเงี้ย เธอเขาดี ลองดูนะ ลองไปดมเล่นๆก็ได้ ไม่ต้องซื้อก็ได้ อาจจะราคาสูงหน่อย เพราะนางมีซองหนังอ่ะ ก็แพงหน่อยอ่ะ แต่ว่าลองไปดมก่อน ถ้าชอบก็จัดเลย ดีจริงๆค่ะ Hermès ตัวนี้ และแล้วมาสู่ขวดแนะนำนิดนึงขวดสุดท้ายของพี่สมถุยค่ะ ถึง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  เสียงไปไหน <coughs> ถึงวะ อ่ะ งงอะดิ ทำไมเราหยิบขวดนี้มา น้องคือ Chanel Coco Mademoiselle ตัวนี้เป็น Intense พี่ถุยนี่มันน้ำหอมผู้หญิงนี่นะถูก นี่คือน้ำหอมผู้หญิงที่เราอยากจะให้ผู้ชายลองใช้ ผู้ชายหลายคนเคยบอกถุยว่า ถุยถามเนาะ เธอฉีดน้ำหอมไป เธอให้ใครดม เธออยากให้ผู้ชายดมหรือผู้หญิงดมแล้วหอม น้องคนกลุ่มหนึ่งบอกถุยว่าต้องการให้ผู้หญิงดมครับ งั้นทำไมเธอไม่ฉีดน้ำหอมผู้หญิง พี่จะดูเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วหรือเปล่า ไม่จริงอ่ะ เราฉีดน้ำหอมไป แล้วเราอยากให้ใครดมแล้วหอม เราก็ลองเอากลิ่นที่เขาดมแล้วรู้สึกดีไปสิ เราเลยแนะนำตัวนี้เข้าไป แรกๆน้องเขาไม่กล้าซื้อ เพราะมันดูหวานจ๋า มันดูเห็นไหมขวดดูตุ๊ดตุ้งติ้งอ่ะ น้องไม่กล้าซื้อ แต่ถุยบอกว่า ลองเชื่อพี่สักครั้ง ลองเชื่อพี่สักครั้ง คุณเชื่อไหมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาน้องยังไม่เปลี่ยนน้ำหอมยี่ห้ออื่นเลย ขวดอื่นเลย น้องเป็นคุณครูด้วย น้องเป็นครูสอนเป็นครูชายอ่ะ เป็นครูชายที่แต่ก่อนไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ตั้งแต่ซื้อขวดนี้จนถึงทุกวันนี้จะมีคนชมครูตลอดว่า คุณครูตัวหอมจัง ทั้งนักเรียนเอ่ย ทั้งครูที่แบบ เป็นเพื่อนเอ่ย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ทั้งคนแก่กับเด็กชอบตัวนี้หมดเลยค่ะ เพราะน้องทำหน้าที่ได้ดี ความดีของชาแนลดียังไงรู้ไหมถ้าคุณไม่เข้ามาใกล้ตัว ไม่ได้กลิ่นหรอก ต้องมาประชิดระยะหนึ่ง จริงๆ แล้วเราจะทำให้ได้กลิ่น เพราะความหรูจะอยู่กับตัวคุณ ถ้าคุณเดินผ่านใครใกล้ใคร เพราะคุณฉีดตามจุดชีพจรต่างๆ ใช่ไหมแล้วคุณไปเดินใกล้ใคร น้องอ่ะทำให้ได้กลิ่น ใครก็ต้องชอบ คุณผู้ชมขาหนุ่มๆขาลองคิดดูนะคะว่า ถ้าคุณเนี่ยได้ลองไปเดินห้างอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีคนผู้หญิงวิ่งเข้ามาทักคุณเพราะกลิ่นหอมคุณจะโอเคไหมถ้าคุณโอเคคุณใช้ตัวนี้ได้ คุณลองไปเดินที่แบบห้างที่เขาขายนี่เขาให้ test ฟรี อย่า test ที่กระดาษฉีดใส่ตัวเลย ฉีดใส่ตัวเลย แล้วก็ขอเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาดู ลองดูนะ การกินข้าวของคุณจะอร่อยขึ้น สาวของคุณจะมีความสุขขึ้น เพราะมันเป็นกลิ่นตัวที่น่าทะนุถนอมมาเธอ สำหรับถุยถุยมองรู้สึกว่า อันนี้ความรู้สึกของถุยเองนะ ผู้หญิงบางทีอ่ะก็อยากได้ผู้ชายที่ดูน่าทะนุถนอม หน้าเป็นของเขาหน้ากอดหน้าหอมหน้าซุกหน้าควงแขนน่ะกลิ่นแบบนี้แหละจะทำให้เขารู้สึกพิศวาสคุณมากขึ้นลองดูนะคะเป็นอีกหนึ่งช้อยที่เรารู้สึกว่าอยากให้ผู้ชายได้ลองใช้ เราเห็นตัวนี้ผู้หญิงใช้พี่มันหวานมันเลี่ยนถุยกล้าพูดว่าตัวนี้ไม่เลี่ยนถุยถามผู้ชายมาหลายคนแล้วเพราะปกติน้ำหอมผู้หญิงที่ดีจะต้องผู้ชายไม่เหม็นใช่ไหมพอผู้ชายไม่เหม็นเนี่ยก็คือดีแล้วหนึ่งสองคุณต้องการให้ผู้หญิงมาชอบคุณฉะนั้นคุณก็ต้องใช้กลิ่นที่ผู้หญิงรู้สึกมีคลาสอ่อนหวานน่ารักดูน่าทะนุถนอมกลิ่นของ Chanel Coco Mademoiselle ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่ถุยรู้สึกว่าอยากจะลองให้แนะนำให้ผู้ชายใช้ไม่ใช่เพราะว่าตัวเองชอบมากแล้วมาเป่าหูนะลองสักหนึ่งครั้งไม่ต้องซื้อไปฉีดที่เขาวางขายค่ะฟรีๆแล้วก็ลองเดินอะไรไปดูเนาะโอเควันนี้แหละจบแล้วแหละน้ำหอมผู้ชายที่อาจจะมีน้อยหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่กินน้ำหอมผู้ชายจริงๆตรงนี้ตั้งใจ วันนี้ตั้งใจอยากจะเอามาให้ทุกคนได้ลองดูว่าน้ำหอมอะไรที่เราพอจะซื้อได้แล้วก็เป็นกลิ่นเฉพาะตัวแล้วก็ดีเพราะน้ำหอมถ้าเราไปเลือกเองจะมีเยอะไปหมดวันนั้นถุยดมไปเกือบ 30-40 กลิ่น 40-50 ยี่ห้อได้ ดมไปเยอะมากกว่าจะได้ 5-6 ตัวนี้มาแล้วเอามาบอกคุณว่าเธอมันดีนะเธอมันดีมากชอบไม่ชอบยังไงฝากกดติดตามช่องของสมถุยด้วยนะคะหรือใครมีคอมเมนต์อะไรแนะนำได้เพราะว่าเพิ่งหัดทำ YouTube อาจจะยังพูดไม่เก่งทำคลิปไม่เก่งรีวิวไม่เก่ง ชื่อแบรนด์บางทีอาจจะอ่านไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะคะทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่มีสคริปต์ไม่มีสปอนเซอร์ เจอดีก็บอกว่าดีเจอไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีฉะนั้นแล้วก็ลองดูนี่คือกลุ่มดีที่เรารู้สึกว่าผู้ชายใช้ได้ไงก็จบการรีวิวอย่าลืมไปหาดมดูน้ำหอมทั้งหมดนี้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ